สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับวันนี้ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับกลับมาอัปเดตบทวิเคราะห์ ราคาทองคำรอบค่ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่ครับยังไงก็อย่าลืมครับกดติดตามกด subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราแบบนี้ส่วนใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเราก็สามารถแอดไลน์แอดหรือกดลิงก์เปิดบัญชีที่รายละเอียดด้านล่างวิดีโอกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนครับให้กับทีมงานได้ทำคลิป ทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันออกมาให้หรือใครที่สนใจเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มกับเราก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้เลยนะครับไม่ได้มีเงื่อนไขหรือค่าใช้จ่ายใดๆนะครับไม่มีค่ารายเดือนใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ยังได้ลิงก์ในส่วนของห้องซูมเข้ามาพูดคุยทักทายกันด้วยนะครับ อ่ะมาที่บทวิเคราะห์ของเราดีกว่านะก็ต้องบอกว่ายังให้นะครับภาพรวมของตลาดเนี่ยในระดับวีคนะครับเดือน นะครับยังเป็นภาพแนวโน้มทิศทางของการลงอยู่นะครับรวมถึง day ด้วยนะครับแต่ว่าเดี๋ยว day อาจจะมีการพักฐานบ้างแต่แนวโน้มหลักยังเป็นทิศทางการลงเดี๋ยวจะได้มาพูดคุยอัปเดตกันนะครับมาดูกันที่ภาพเดือนก่อนนะครับสำหรับรายละเอียดของภาพเดือนเนี่ยจริงๆผมได้ลงวิเคราะห์ไว้ให้ในบทวิเคราะห์สัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วนะครับก็ อย่างที่ทุกสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับในสัปดาห์แรกของเดือนจะได้พูดคุยถึงบทวิเคราะห์ระดับเดือนกันด้วยแนวโน้มของทั้งเดือนนะครับซึ่งในเดือนนี้เองเนี่ยต้องบอกว่าให้น้ำหนักสำหรับเดือนตุลาเอาไว้เป็นภาพของการ sideway นะครับหรือเป็น sideway up นะครับให้สองภาพนี้ นะสัญญาณมาจากอะไรมาจากสัญญาณเดือนที่แล้วครับต้องบอกว่าปิดมาได้ ไม่ ไม่สวยเท่าไหร่สำหรับขาลงนะครับสำหรับขา short เพราะนั้นอาจจะมีการพักฐานก่อนบ้างซึ่งจะมองเห็น เป็นเทรนด์ของการพักฐานเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นที่ day ก็ได้นะครับซึ่งเดี๋ยวจะได้ไปพูดคุยกันต่อนะครับจุดของการพักฐานเป้าหมายของการพักฐานตรงนี้นะครับก็ต้องบอกว่า ตอนนี้มาดูรับแรกกันก่อนสำหรับหนึ่งหกขออภัยไม่ใช่รับแนวต้านแรกกันก่อนหนึ่งหกแปดศูนย์ครับ นะเป็นเป้าแรกเป็นต้านแรกถ้าหลุดหนึ่งหกแปดศูนย์ได้ผมมองบริเวณ ดับเบิลยู สอง ครับใครที่ เพิ่งเคยมารับชมกันนะครับยังไงผมแนะนำไปดูบทวิเคราะห์ ประจำสัปดาห์ก่อน ผมได้อธิบายเรื่องของชื่อเทรนด์ต่างๆเอาไว้ให้หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวมาคุยกันกลางสัปดาห์แล้วจะงง เพราะว่าเดี๋ยวคุยกันคนละภาษาไม่เข้าใจกันนะครับ อะไรคือ ดับเบิลยู สอง อะไรคือ ดับเบิลยู หนึ่ง นะครับ ดับเบิลยู สาม ตอนนี้กำลังทดสอบอยู่นะครับ ดับเบิลยู สี่ นะครับก็ต้องบอกว่าทุก time frame นะครับเราได้มีเทรนด์ของตัวเองนั่นแหละแล้วก็มองภาพประกอบกันไปด้วยนะเพราะนั้นตรงนี้เองมองว่าราคาเนี่ยเดี๋ยวรอดูการทดสอบหนึ่งห หกแปดศูนย์ ก่อน ถ้าขึ้นไม่ได้นะครับ มองเป้าถัดไปคือ ดับเบิลยู สี่ ครับ แต่ถ้าหลุด หนึ่งหกแปดศูนย์ มาได้ให้ระวังการพักตัวสูงนะครับ ซึ่งมีโอกาสกลับขึ้นมาเล่นในเทรนด์ที่ หนึ่งหกแปดศูนย์ ด้วย ถ้ากลับขึ้นมาเนี่ย อันนี้ลุ้นกันเหนื่อยหน่อย นะครับ เพราะต้องลุ้นให้ราคา หลุดขึ้นมาแล้วเนี่ย ต้องลุ้นกลับด้วย ถ้ากลับไม่ได้มีโอกาสเทคตัวขึ้นได้นะครับ ก็ต้องบอกว่าในภาพของเดือนนี้เนี่ยให้ภาพเป็นการ sideway เอาไว้นะ แต่ว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกอาจจะเป็นช่วงที่ราคาเนี่ยยกตัวขึ้นนะครับ แล้วมันลุ้นช่วงครึ่งเดือนหลังในการพักตัวกลับตัวลงมานะครับ แล้วก็ไปลุ้นลงกันต่อในช่วงเดือน อ่า น่าจะเดือน สิบเอ็ด เดือน สิบสอง นู่นแหละนะครับ ก็ ต้องรอดูครับว่าจะขึ้นมาทดสอบแล้วส่งสัญญาณกลับตัวลงต่อได้หรือไม่ หรือขึ้นแล้วจะยืนแบบแข็งแรง นะ ก็เดี๋ยวต้องติดตามกันต่อนะครับสำหรับภาพในสัปดาห์นี้ยังให้ภาพเป็นลักษณะของ sideway ถึง sideway up นะครับ เพราะ ในส่วนของแท่ง week ที่ส่งมาเดือนที่แล้ว นะทำให้เรามองว่าราคาอาจจะมีการปรับตัวขึ้นมาได้บ้างนะครับ แต่อย่างที่บอกครับ ถ้าจะออกหน้า sideway ก็จะต้องไม่ควรหลุด หนึ่งหกแปดศูนย์ นะ แต่ถ้าหลุด หนึ่งหกแปดศูนย์ ขึ้นก็อย่างที่บอกครับ เป้าถัดไปอยู่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ครับ เป็นเป้าถัดไปนะ เดี๋ยวเอาไว้ค่อยคุยไอ้ตัวนี้ละกัน ให้มันผ่าน หนึ่งหกแปดศูนย์ ก่อน เดี๋ยวต้องตามดูพฤติกรรมนะครับ ว่าจะผ่านหรือไม่ มาดูในส่วนของภาพ day ครับ สวัสดีพี่รัชพลด้วยนะครับ เข้ามาทักทายกันเนาะนะครับ มาดูในส่วนของภาพ day อย่างที่บอกครับว่าเอาภาพรวมก่อนทั้ง week เนี่ยคือ sideway นะครับ ถึง sideway up เนาะ เพราะฉะนั้น ราคาคาดว่าจะเคลื่อนตัวอยู่บริเวณนี้ประมาณนี้ครับเนาะ แต่ด้วยจริงๆแล้วเนี่ยแท่งเมื่อวานส่งสัญญาณมาในลักษณะของอะไรครับ ให้วันนี้ มีโอกาสปรับตัวลงหรือ sideway นะครับ แต่อย่างที่คุยในบทวิเคราะห์ ว่าผมให้น้ำหนัก sideway มากกว่านะครับ เพราะราคาเนี่ยดูแล้วค่อนข้างที่จะพยายามออกมายืนเหนือบริเวณ ดี สอง ด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะพาไปดูสำหรับการพยายามขึ้นมายืนบริเวณ ดี สอง เนาะนะครับ ซึ่งถ้าไม่สามารถกลับลงมาได้ นะ ไม่สามารถกลับลงมาได้ มองเป้าไว้ครับ หนึ่งหกแปดศูนย์ ถึงนะครับ หนึ่ง เอาผมไล่ หนึ่งหกเจ็ดห้า หนึ่งหกแปดศูนย์ นะครับ ประมาณนี้ หรืออาจจะล้นล้นมา หนึ่งหกแปดห้า ได้ นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นจุดทดสอบบริเวณ ดี หนึ่ง กันด้วยนะครับ บริเวณนี้นะสำหรับ ดี หนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหลุด แนวต้านบริเวณ หนึ่งพัน หกร้อย ถ้าผมจำไม่ผิดตอนนี้กำลังเล่นอยู่กับหนึ่งหกหกเจ็ดนะครับหนึ่งหกหก หกแถวนี้ครับกำลังทดสอบอยู่แนวต้าน time frame เล็ก ถ้าหลุดขึ้นมาได้ก็มองครับบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ นะครับถึง หนึ่งหกเจ็ดห้า เป็นเป้า ที่มองเอาไว้ นะครับก็ต้องบอกว่าในภาพของการ sideway เนี่ยอย่างที่ผมบอกในบทวิเคราะห์ประจำสัปดาห์นะครับว่าผมอาจจะลดน้ำหนักของแท่งเทียนลงไปบ้าง เพราะอยู่ในสภาวะของการ sideway นะครับสภาวะของการ sideway ลักษณะนี้นะครับเห็นไหม แดงเขียวแดงเขียวสลับกันเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงได้ตลอดเพราะฉะนั้น นัยยะของแท่งเทียนอาจจะมีบทบาทที่น้อยลงไปบ้างในช่วงที่เป็นตลาด sideway นะครับสวัสดีเพื่อนที่เข้ามาด้วยนะครับสวัสดีคุณยีนด้วยนะครับอ่าคุณยีนคุณยีนเปิดกล้อง <laughs> ผมตกใจนึกว่าใครเข้ามาใหม่ มือไปโดนมาคุณยีน อ่ะกลับมาที่เรื่องของเรานะครับเพราะนั้นในช่วงนี้สภาวะผมมองว่าเป็นสภาวะ sideway นะครับเช่นเดียวกันครับเพราะนั้นถ้าช่วงนี้เกิดเป็นสภาวะ sideway เกิดขึ้นนะครับอาจจะเกิดแบบนี้ครับ นะ แบบนี้แหละครับ นะเพราะฉะนั้นอาจจะไปลดนัยยะหรือน้ำหนักของแท่งเทียนลงไปบ้างเล็กน้อย นะครับก็ไว้ให้รอหลุดกรอบแล้วค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับเอาเป็นว่ายังมองครับสำหรับเป้าหมายหนึ่งหกแปดศูนย์ถึงหนึ่งหกเจ็ดห้านะครับมากันที่ภาพของสี่ชั่วโมงนะครับ ในภาพของสี่ชั่วโมงเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับว่า สิ่งหนึ่งที่กำลังติดตามอยู่ก็คือการที่ราคาพยายามยืนเหนือ ดี สอง ครับ นะเพราะนั้นการที่ราคาจะยืนเหนือ ดี สอง ได้นั้นนะครับโอกาสของเป้าหมายแรกคืออะไรครับหนึ่งหกเจ็ดห้านั่นแหละที่คุยกันถึงหนึ่งหกแปดศูนย์ทีนี้ถ้า อ่าบริเวณหนึ่งหก เจ็ดห้าถึงหนึ่งหกแปดศูนย์ตัวนี้นะครับเอาไม่อยู่ และหลุด ดี หนึ่ง ออกมาอันนี้เรื่องใหญ่เลยครับ อาจจะไปเจอกันนู่นเลยครับข้างบนเลยโซนนี้เลยครับนะ เพราะนั้นเดี๋ยวจะต้องติดตามกันต่อว่าจะสามารถยืนหรือเบรกแนวต้านสำคัญบริเวณนี้ขึ้นมาได้หรือไม่นะครับแต่อย่างที่บอกว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ยผมให้ภาพเป็นการ sideway ซะมากกว่า ก็คิดว่ามีโอกาสมีเปอร์เซ็นต์มีความน่าจะเป็นที่จะไม่หลุดหนึ่งหกแปดศูนย์มากกว่าครับแล้วก็เป็นการ sideway up ขึ้นมานะครับก่อนที่จะทิ้งตัวนะครับลักษณะแบบนี้พฤติกรรมเดิมๆอาจจะเกิดขึ้นซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็มองภาพนี้เอาไว้อยู่นะครับยังมองภาพเดิมมองพฤติกรรมเดิมไปก่อนนะครับจนกว่าที่จะเห็นการเบรกบริเวณ ดี หนึ่ง ขึ้นมาถึงจะไปมองภาพของการขึ้นในระยะยาวได้นะครับตอนนี้เป็นการพักฐานในระยะกลางเท่านั้นนะครับแต่ด้วยเทรนด์ถ้าเอาเทรนด์ถ้าพูดถึงเทรนด์ของ Day นะครับเทรนด์ของ Day ยังเป็นแนวโน้มทิศทางของการลงอยู่นะครับแต่ว่า เป็นการพักฐานเท่านั้นเอง รวมถึงในภาพ week ภาพเดือนเองก็ยังเป็นแนวโน้มทิศทางของการลงอยู่นะครับ เพราะนั้นยังให้ภาพเดิมเอาไว้ครับ มองเป้าบริเวณ high เดิมของวันศุกร์เป้าหนึ่งนะครับ อีกเป้าหนึ่งก็ high เดิมของสัปดาห์ที่แล้ว แต่ high เดิมสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยจะอยู่แบบล้นๆหน่อยหนึ่งหก แปดแปดนะครับ อาจจะล้นๆหน่อย ก็รอดูครับ อาจจะมีการสะบัดหางขึ้นไปทดสอบอีกครั้งก็ได้แล้วทุบกลับนะถ้าเจอพฤติกรรมนี้อีก ก็ให้ระวังแรงเทขายเอาไว้ด้วย เช่นกัน นะครับ แต่ว่าแรงเทขายลงมาเนี่ย ผมก็มองว่าอาจจะขายลงมาทดสอบแล้วก็เด้งกลับ เพราะอะไร เพราะภาพของทั้งเดือนเราให้ภาพการ sideway ถูกไหมนะครับ เพราะนั้น ราคาอาจจะไม่ได้เห็นแบบเป็นการวิ่งไกลๆแบบนี้ ในเดือนนี้อาจจะนะ แต่ก็ไม่แน่ เดี๋ยวรอลุ้น จุดที่จะวิ่งจุดที่จะเบรกจะอยู่ตรงไหนเดี๋ยวจะไปคุยให้ฟังถ้าเห็นนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่เห็นเพราะนั้นให้ภาพของการ sideway up ไปก่อน นะครับณสภาวะช่วงนี้ นะครับ มาดูกันที่ชั่วโมงบ้างครับ ชั่วโมงก็ต้องบอกว่าเคลื่อนตัวในกรอบนะครับ ไม่ได้ไปไหนไกลมากนักนะเพราะนั้นการเคลื่อนตัวในกรอบนี้มองว่ามีโอกาสขึ้นมาเล่นกรอบบนเนี่ยแหละครับ เป้าแรกหนึ่งหกเจ็ดห้าครับ เป้าถ้าเอาเป้าบนนะครับ เป้าบนบริเวณนี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งหกแปดห้าเพราะนั้นกรอบนี้เป็นโซนเป้าหมายนะ ให้ภาพนี้ไว้ก่อน ทีนี้ถามว่าเอ้ยถ้า worst case ในกรณีของการลงล่ะ ไปไหนได้บ้างนะครับ ถ้าในกรณีของการลงผมมองเป็นการ retest นะครับ หลังเทรนของตัว สี่ เอช เดิมนะครับ ที่ราคาได้เบรกขึ้นมานะครับ ก็ต้องมองเป้าหมายบริเวณนี้ครับ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า ถ้าหลุดล่าง มองเป้านี้ครับนะ ก็จะมีเป้าในยักษ์เป็นกรอบสำคัญอยู่สองส่วนนะครับ เดี๋ยวต้องรอติดตามว่าราคาจะเบรกกลับขึ้นมานะครับ หรือจะเบรกกลับลงมาด้านล่าง นะ แต่ด้วยด้วยมุมมองนะครับ มองว่ามีโอกาสเบรกบน เปอร์เซ็นต์ของการเบรกบนมากกว่าครับ เพราะอะไรผมย้อนพามาดูในส่วนของ สี่ ชั่วโมงนะครับ ถ้าย้อนพามาดูในส่วนส่วนของ สี่ ชั่วโมงเนี่ย จริงๆเนี่ย ในส่วนของ สี่ เอช เนี่ย มันเบรกมาสักพักละ นะครับ ซึ่งถ้าเกิดการกลับลงมา test เนี่ย ผมมองว่าควรจะกลับสักก่อนหน้านี้กลับมาก่อน อ่ะประมาณนี้แล้วกลับมาก่อน แต่ราคานะครับ หลุดขึ้นมายืนเห็นไหมหลุดขึ้นมายืน ดี สอง ครับนะหลุดขึ้นมายืน ดี สอง ก็คือเทรนของ Day นั่นเอง และ ก็พยายามจะลงอยู่นั่นแหละในช่วงเวลาที่ผ่านมาหลังจากขึ้นไปยืน แต่ก็ไม่สามารถกลับตัวลงมาได้นะครับ เพราะนั้นมองเนี่ยผมมองเป้าว่ามีโอกาสทดสอบ ดี หนึ่ง มากกว่า เปอร์เซ็นต์การไปหา ดี หนึ่ง มากกว่าครับ นะเพราะนั้นยังมองให้ภาพของการ sideway up จะมากกว่าครับนะอ่ะนี่ก็จะเป็นมุมมองนะครับ ของทองคำรอบค่ำวันนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวขอเช็ค คอมเมนต์นิดหนึ่งนะครับเผื่อบางที ไม่ขึ้น บางครั้งบางทีเพื่อนๆทักมานะครับใน YouTube แล้วผมไม่ได้ตอบกลับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าบางทีโทรศัพท์มันไม่แจ้งเตือน คอมเมนต์ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเพราะอะไร นะครับ อ่ะเดี๋ยวรอตามตัวนี้กันต่อนะครับต้องบอกว่า ยังให้ภาพการ sideway up เอาไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวถ้าพฤติกรรมเปลี่ยนสัญญาณเปลี่ยนหรือมีอะไรที่มันน่าติดตามเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ member ก็น่าจะเห็นครับตามแผนตามออเดอร์นั่นแหละที่ส่งให้นะครับรวมถึงแผนการเทรดด้วยนะครับใครได้อยู่ใน Line แอดนะครับก็น่าจะได้รับแผนการเทรดกันไปด้วยเหมือนกันนะครับก็มีอัปเดตให้ครับก็ ใครที่ยังไม่ได้เป็นเพื่อนกับ Line แอดนะครับก็สามารถแอด Line แอดมาหาเราได้ครับที่ at goo invest trade นะครับก็มีอัปเดตเพิ่มเติมให้บ้างเหมือนกันนะครับในบางจังหวะที่เรามีการปรับแผนปรับกลยุทธ์นะจะได้สื่อสารกันได้ไวขึ้นนะครับเพราะว่าในในตารางหรือบทวิเคราะห์เนี่ยบางทีเรามากันแค่ เช้ากับค่ำเลยนะครับบางทีช่วงบ่ายมีอะไรอัปเดตมาก็เลยอาจจะนะครับไม่ได้อัปเดตเข้ามาใน YouTube ด้วยนะครับหรือบางทีอาจจะอัปเดตไปให้ทาง TikTok ก็สามารถติดตามช่องทาง TikTok ของเรากันได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่ครับยังไงก็อย่าลืมครับกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราแบบนี้ส่วนใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเราก็สามารถแอด ไลน์ แอดหรือกดลิงก์เปิดบัญชีที่รายละเอียดด้านล่างวิดีโอกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนครับให้กับทีมงานได้ทำคลิปทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันออกมาให้นะครับก็รวมถึงจึงจะได้สิทธิ์นะครับในส่วนของ member กันด้วยนะครับก็ในส่วนของห้อง member ก็จะได้ในส่วนของแนวทางการเทรดต่างๆนะครับก็ต้องย้ำนะครับว่าเป็นแนวทางนะเป็นการเทรดที่เราเทรดจริงๆแหละก็เอามาแชร์กันมาแลกเปลี่ยนกันนะครับเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่วิจารณญาณนะครับนะแล้วก็ส่วนใครที่สนใจเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มกับเราก็สามารถ กดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้เลยนะครับไม่ได้มีค่ารายเดือนหรือค่าใช้จ่ายใดๆนะครับก็ สำหรับวันนี้สำหรับเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปเจอกันในรายการของคุณโทนี่กันต่อนะครับช่วงเวลาทุ่มครึ่งนะครับ แล้ว สำหรับบทวิเคราะห์เจอกันพรุ่งนี้ แปดโมงเช้าสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ